One News ตรงไปตรงมา
ผู้พักอาศัยในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งบนถนนรัตนาธิเบศร์นนทบุรี กลับจากทำงานเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาถึงกับสะดุ้ง เมื่อพบว่ากุญแจหน้าห้องพักถูกงัดทำลายเสียหาย จึงแจ้งตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีเข้ามาตรวจสอบ เพราะมั่นใจว่าตกเป็นเหยื่อโจรเข้ามาลักทรัพย์แน่นอน จากการตรวจสอบพบว่ามีห้องพักที่ถูกงัดทั้งหมด 3 ห้อง โดยเฉพาะห้องที่นางพัชรินทร์แปลกพงศิริอายุ 76 ปี อาจารย์สอนพระอภิธรรมเป็นผู้เช่าอาศัยอยู่ หลังกลับจากสอนธรรมะในช่วงปีใหม่ พบว่าห้องพักถูกคนร้ายตัดที่คล้องลูกกุญแจและเข้าไปรื้อทรัพย์สิน ได้เงินสดไป 50,000 บาทสร้อยคอพร้อมพระเลี่ยมทอง พระพุทธรูปบูชา ส่วนอีกห้อง ณัชชานันท์เรียงพิชิตชัย ถูกตัดที่คล้องกุญแจเหมือนกัน และงัดประตูลูกบิดเข้าไป ห้องถูกรื้อค้น มี iPad ราคาประมาณ 20,000 บาทหายไป ขณะห้องของนางวันนากระแชงขาว ที่ถูกตัดที่คล้องกุญแจ แต่ไม่มีทรัพย์สินเสียหาย เนื่องจากคนร้ายไม่สามารถงัดประตูเข้าไปด้านในได้
ก็มี iPad mini เครื่องหนึ่ง แล้วก็รื้อค้นแต่ก็ไม่ได้เอาอะไรไปออกไปทำงานตั้งแต่ประมาณสัก7:30ค่ะ เข้ามาถึงก็เนี่ยเห็นถูกตัดแล้วประตูถูกตัดแล้วก็แต่ยังไม่ได้จับอะไรเนาะแล้วพอดีเห็นตำรวจอยู่อีกข้างหนึ่งก็เลยแจ้ง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้เสียหายทั้ง 3 คนไปสอบปากคำและลงบันทึกประจำวัน ซึ่งในวันนี้จะเข้าตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พร้อมทั้งสอบสวนรปภ.หาบุคคลต้องสงสัยเพื่อนำตัวมาดำเนินคดี ซึ่งเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเจ้าของบ้านหรือเจ้าของห้องพัก ที่ต้องติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยให้แข็งแรงขึ้น เพราะที่ผ่านมาเฉพาะกุญแจลูกบิดไม่สามารถป้องกันโจรได้
One News ตรงไปตรงมา